สวัสดีครับชาวลัคนาพฤษภทุกท่านวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาคำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาเท่านั้น เรามารับดูรับฟังกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อจังหวะชีวิตแนวโน้มเรื่องราวต่างๆผ่านไพ่มาบอกอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่แง่มุมของทรัพย์สินเงินทองกันก่อนในระยะนี้ทรัพย์สินเงินทองของเจ้าชะตานะก็จะมีโอกาสในเรื่องการหมุนเวียนเงินที่ค่อนข้างดีนะมีความลงตัวเกิดขึ้น ปัญหาหรืออุปสรรคเก่าๆมีโอกาสที่จะคลี่คลายเจ้าชะตาก็มีโอกาสได้รับเรื่องราวดีๆข่าวคราวดีๆด้วย แล้วก็ยังจะรวมไปถึงสภาวะความใจดีนะในระยะนี้เจ้าชะตาก็จะมีโอกาสในเรื่องของการจะได้ทำบุญจะได้ช่วยเหลือนะจะได้จุนเจือคนรอบตัวคนใกล้ชิดหรือบริวารเนี่ยจะมาพึ่งพาอาศัยก็จะเป็นเกณฑ์ที่เจ้าชะตาเนี่ยน่าจะมีโอกาสเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ไปกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนรักคนที่เรารู้สึกพิเศษ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะก็คือในเรื่องของความขี้สงสาร ความใจอ่อนหรือการช่วยเหลือผู้อื่นจนตัวเองเนี่ยเดือดร้อน เป็นหน้าไพ่เนาะที่สื่อมาในเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนดีก็จริงอยู่แต่ก็ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของ เอ่อการที่เราเนี่ยมีจิตใจที่ค่อนข้างหวั่นไหวนะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเอ่อสามารถที่จะไปไปต่อข้างหน้าเนี่ยหรือว่าการจะตั้งหลักปักฐานสร้างความมั่นคงเนี่ยมันจะไปแบบช้าๆเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่ามีเบี้ยใบ้รายทางตลอด ส่วนในแง่มุมของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆนะในระยะนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินอสังหายวดยานพาหนะต่างๆก็มีเกณฑ์เนาะในเรื่องของความสูญเสียเสียหายหรือมีเรื่องให้ต้องซ่อมแซมรวมไปถึงจะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆการจะไปตบปากรับคำใดๆกันไว้เนาะถ้าไม่รอบคอบก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการถูกเปลี่ยนแปลงได้ รวมไปถึงให้ระมัดระวังนะคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนในบ้านมีเกณฑ์จะต้องเจ็บป่วย นะถ้าเป็นข้าวของก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีเหตุให้ต้องซ่อมแซมนะหรือมีโอกาสต้องเสียเงินซ่อมแล้วซ่อมอีกหรือซื้อใหม่ การจะซื้อการจะขายสิ่งใดๆในระยะนี้หรือเอกสารสัญญาที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ต้องมีความรอบคอบต้องมีความระมัดระวังแล้วก็จะต้องระวังในเรื่องของความคิดตัวเองนะพยายามดูจิตดูใจตัวเองให้ดีอย่าไปโลภเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะพลาดพลั้งได้ไพ่ใบนี้นะไม่ได้เป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของความราบรื่นสักเท่าไหร่เป็นไพ่ของการที่เราเนี่ยต้องมีสติหรือว่าเผื่อใจกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบัน ส่วนในแง่มุมของโชคลาภต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะจากความเพียรความพยายามของตนเองเป็นหลักหรือถ้าเป็นเลขมงคลนะก็อาจจะเป็นเลขที่เหมือนกับว่าเฮ้ยเราตามมานานแล้วนะในระยะนี้ก็จะมีโอกาสที่ได้ลุ้น หรือในบางคนนะไม่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็อาจจะเป็นแง่มุมของโชคลาภที่มาจากการงานมาจากอาชีพที่เราทำมานานแล้วนะจะมีโอกาสได้มามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากผู้สูงวัยสูงอายุ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราเคารพนับถือมานานนะจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกมาในเรื่องของความผูกพันอย่างยาวนานหรือเป็นเรื่องของบุญกุศลที่เราทำมาแบบสะสมมาอย่างยาวนานในระยะนี้นะก็จะมีความเกี่ยวข้องในแง่มุมของโชคลาภนะจะมีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นทำให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภ แต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับฟังอาจารย์สรุปคำทำนายให้อาจารย์จะขอแทรกสักนิดนึงในเรื่องของกองบุญ ก็ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรนะทุกคนทุกท่านนะที่มีกำลังทรัพย์หรือผู้ที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาร่วมบุญร่วมกันสร้างนะเป็นมหาบุญมหากุศลร่วมกันที่จะมาบูรณะวัดร้าง วัดนี้เป็นวัดที่กรมศิลป์เนี่ยเข้ามาตรวจสอบแล้วนะก็มีอายุการก่อสร้างเนี่ย สามถึงสี่ร้อย ปีปัจจุบันนี้ก็มีการปล่อยปละ ละเลยนะอย่างยาวนานมากๆจึงมีสภาพที่ ทรุดโทรม ชิ้นส่วนสำคัญนะที่เป็นองค์พระหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ก็จมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาหลายชิ้นนะก็ได้มีการเก็บกู้ขึ้นมาดังรูปที่อาจารย์ได้ลงไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิป ปัจจุบันนี้นะอาจารย์ก็รวบรวมกำลังทรัพย์นะ จากการบอกบุญกัลยาณมิตรนะร่วมกับทางพระ ทางหลวงพี่ต่างๆ ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมกันอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่ามีความคืบหน้ากันพอสมควร แต่เนื่องด้วยปัจจุบันนี้นะการที่จะทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนี่ยก็ยังต้องใช้กำลังทรัพย์ที่มากมายพอสมควรนะก็ขอฝากกันแล้วกันนะกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่พอที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันได้นะจะได้เป็นมหาบุญมหากุศลติดตัวเราไป ส่วนท่านใดนะที่สนใจจะตรวจดวงชะตากับอาจารย์เป็นการส่วนตัวเป็นการเทียบเคียงตำราโหราศาสตร์นะ ไม่ว่าจะเป็นตำราลัคนาพระรามเดินดงเลขเจ็ดหลักเข้าฐานกราฟชีวิตเราก็มีการถามตอบผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสเฉพาะด้าน ซึ่งการตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างมากๆนะกับการที่เรามาฟังลัคนาหรือราศีที่หน้าช่องของอาจารย์ เพราะเป็นดวงชะตาที่เจาะลึกนะเฉพาะรายบุคคลดวงหนึ่งดวงเดียวเลยไม่ได้ปะปนกับดวงผู้อื่นผู้ใด จะมีการเทียบเคียงแล้วก็มีความแม่นยำที่สูงกว่า เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตหรือการตัดสินใจสิ่งต่างๆแต่ส่วนตัวของอาจารย์เองนะก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่สื่อดวงชะตาแล้วทำนายตรงๆอาจารย์จะไม่ใช่สายฮิวใจใครถ้าใครที่ต้องการจะฟังคำทำนายแล้วต้องการเฉพาะด้านดีหรือความสบายใจเพียงด้านเดียว อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ได้นะก็ขอเกริ่นบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าอาจารย์ พยายามจะเน้นย้ำได้เลยกับทุกๆคนเลยนะว่าอาจารย์ไม่ใช่สายฮิวใจ ก็ขอฝากทุกเราทุกคนไว้ด้วยนะจะได้เข้าใจจริตของอาจารย์ โอเคนะสิ่งที่อาจารย์เกริ่นก็จะประมาณนี้ก็มารับฟังดวงชะตากันต่อเลย ส่วนในแง่มุมของการงานนะงานประจำหรือใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายการลงทุนต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตานะจะมีโอกาสหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่ก็จะมีโอกาสในเรื่องของผลประโยชน์ส่วนแบ่งเงินปันผล หรือมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้ยศได้ขั้นได้ตำแหน่งเกิดขึ้นในระยะนี้ หรืออาจจะได้รับเรื่องราวดีๆข่าวคราวดีๆนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ก็เป็นไปได้เช่นกัน ใครที่ทำการค้าการขายการลงทุนต่างๆในระยะนี้นะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นถือว่าเป็นจังหวะเป็นโชคดีนะที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายการลงทุนเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นหน้าไพ่เนี่ยที่มีองค์พระพิฆเนศนะประทานโชค นะจรลงมานั่นก็หมายความว่าสิ่งต่างๆที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยหรือสิ่งที่ยากนะมันจะกลับมาง่ายสิ่งที่คาดหวังรอคอยก็จะมีโอกาสได้ในระยะนี้ ก็เป็นภาพโดยรวมเนาะที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความสำเร็จมีความมั่นคงมีความสบายกายสบายใจนะมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองในแง่มุมของจุดเปลี่ยนหรือความสำเร็จได้ในระยะนี้ ส่วนในแง่มุมของปัญหาหรืออุปสรรคที่เจ้าชะตานะจะต้องระมัดระวังก็คือการมั่นอกมั่นใจในความรู้ในความคิดของตัวเองมากเกินไปในระยะนี้นะบางคนเนี่ยอาจจะมีอัตตาอาจจะมีตัวตนหรืออีโก้ของตัวเองเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากๆนะเพราะว่ามันมันล้นมันเต็มเปี่ยมในเรื่องของวิธีคิดหลักการประสบการณ์นะอาจจะทำให้เราเหมือนกับว่ามีทิฐิสูงขึ้นไม่ฟังใครหรืออาจจะตัดสินใจสิ่งต่างๆไปโดยพละการนะมันจะมีปัญหามีเรื่องราวมีเรื่องยากๆเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นแง่มุมของการหัวดื้อหัวรั้นดันทุรังไม่เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ยังจะมีความหมายแอบแฝงด้วยนะในลักษณะของไพ่ใบนี้ก็คือเจ้าชะตานะต้องระมัดระวังในเรื่องของความประมาทเลินเล่อ การทำอะไรแบบไม่คิดไปเลยก็มีนะเน้นไปในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่ให้ตัวเองมีความสุขมีความสบายใจแต่ฝ่ายเดียวนะแง่มุมตรงนี้ก็จะถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้หรือการคิดการตัดสินใจตรงนี้เป็นแง่มุมที่มีความผิดพลาดที่จะทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนมีปัญหากับอนาคตก็เป็นไปได้เช่นกัน ส่วนในด้านของสุขภาพในระยะนี้เจ้าชะตาก็จะต้องระมัดระวังนะอาจจะมีเรื่อง หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะที่ทำให้มีอาการปวดศีรษะหรือมีความเครียดมีเรื่องกดดัน อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะหนังศีรษะหรือเส้นผมร่วงเยอะในระยะนี้ ถ้าเป็นระบบภายในเนาะก็จะเกี่ยวข้องไปกับเรื่องของต่อมน้ำเหลืองระบบน้ำต่างๆธาตุน้ำต่างๆหรืออาจจะเป็นแง่มุมที่รวมไปถึงธาตุดินด้วยนะบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของการปวดข้อปวดเข่าหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับกระดุงกระดูกนะที่เป็นของแข็งธาตุดินในร่างกายเราก็จะมีโอกาสนะที่จะเจ็บป่วยในลักษณะเหล่านี้ได้ ในแง่มุมของคนรักคู่ครองบ้าง ในระยะนี้นะก็จะมีโอกาสนะที่คนรักคู่ครองเนี่ยจะมาค้ำคูณหนุนดวงชะตานะให้เจ้าชะตามีโอกาสประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภนะจะมีโอกาสเข้ามาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะถ้าเกิดคู่ครองคนรักของเรานะเขาทำที่มันเป็นอาชีพหรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับอาหารกับเครื่องดื่มกับของกินนะจะค่อนข้างโดดเด่นมากในระยะนี้นะว่าจะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้าจะมีความสะพัดจะมีโอกาสหมุนเวียนกระแสเงินนะทรัพย์สินต่างๆได้ดีขึ้น แล้วก็ยังจะรวมไปถึงใครที่กำลังนะมีปัญหาหรือมีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจกันนะกับคนรักคู่ครองในแง่มุมของทรัพย์สินเงินทองในระยะนี้ก็จะมีโอกาสได้เคลียร์ได้พูดคุยนะอาจจะเป็นแง่มุมที่สามารถที่จะผ่านไปได้แล้วก็มีความสำเร็จนะสมดังความตั้งใจเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นแง่มุมของความสุขนะก็อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ว่าจะได้ซื้อของร่วมกันจะได้ทำอะไรร่วมกันซื้อทรัพย์สินร่วมกันหรือยังจะมีความหมายแอบแฝงไปในลักษณะของการที่ว่าในระยะนี้อาจจะมีงานมงคลอาจจะได้มั่นหมายอาจจะได้แต่งงานอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะในฝ่ายของคนรักคู่ครองของเราก็เป็นไปได้ด้วย สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อแต่ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายอาจารย์ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอาจารย์เป็นคนตรงๆไม่ใช่สายฮิวใจคำทำนายตรงนี้จึงมีทั้งด้านที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องพึงระวัง นะโอเคเรามาฟังกันในส่วนที่ต้องระมัดระวังกันก่อน สิ่งที่เจ้าชะตานะจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของความคาดหวังเพราะมันจะมีแง่มุมของการที่ว่าสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เรารอคอยมันอาจจะมีเรื่องติดขัดเกิดขึ้นนะมันเป็นแง่มุมของวิบากกรรมเก่าที่เขาเข้ามาเอ่อล้าง เข้ามาถ่วงทำให้เราเหมือนกับว่าฝ่าจะได้อะไรมาเนาะมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่แบบได้มายากหรือต้องรอคอยนานฝ่าจะได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเจอความไม่แน่นอนแล้วผ่านไปไม่ได้เนาะเป็นแง่มุมของการที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องพึ่งในเรื่องของความมีสตินะต้องมีความใจเย็นนะค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆแกะนะรวมไปถึงแง่มุมของบุญกุศลต่างๆที่เราเนี่ยก็จะต้องทำด้วยเพื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่เขาจ้องที่จะมาทำให้เราเหมือนกับว่าได้ยากได้ช้าในระยะนี้ ก็ต้องพยายามสร้างบุญแบ่งบุญให้กับพวกเขา ไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะมีปัญหาเนาะอย่างที่อาจารย์บอกได้ยากได้ช้าหรือมีเรื่องต้องแก้ปัญหาทุกข์ใจเป็นปัญหายาวนานเป็นปัญหาระยะยาวเกิดขึ้นได้เช่นกัน แล้วก็ยังจะต้องระมัดระวังนะในแง่มุมของบุตรหลานบริวารนะเขาอาจจะมีเรื่องราวมีข่าวที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรือเขาอาจจะไปคิดผิดทำผิดตัดสินใจผิดเนาะโดยเฉพาะแง่มุมของเอ่อข้อกฎหมายหรือปัญหาชู้สาวต่างๆก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วย ส่วนในด้านที่ดีในระยะนี้เจ้าชะตานะก็จะมีโอกาสในเรื่องของการงานเนี่ยที่ถือว่าโดดเด่นมากๆแล้วก็คนรักคู่ครองนะใครที่ทำธุรกิจหรือการงานต่างๆที่เอื้อกันสัมพันธ์กันทำด้วยกันในระยะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่บูมนะจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตมีความสำเร็จเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการค้าการขายการลงทุนการงานได้เป็นอย่างดีในระยะนี้ ในแง่มุมของโชคลาภต่างๆนะเราก็ต้องไปสังเกตตัวเองแล้วแหละว่าเอ่อเรามีความผูกพันกับสิ่งไหนมายาวนานเราทำอะไรมาอย่างยาวนานเรามีอะไรที่เหมือนกับว่า ถ้าเป็นสมุดบัญชีก็อาจจะเป็นสมุดบัญชีเล่มแรกๆหรือเป็นสมุดบัญชีที่แบบเอ้ยเลขบัญชีนี้เราใช้มาอย่างยาวนานอะไรลักษณะเหล่านี้นะก็เอามาลุ้นได้ เพราะว่าเป็นโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับของที่มีความผูกพันกับเรามาอย่างยาวนานหรือการกระทำแบบเดิมแบบซ้ำๆอย่างยาวนาน นะก็จะมีโอกาสทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกัน โอเคสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายโดยย่อนะไว้ประมาณนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกันสร้างร่วมกันบูรณะวัดร้างในครั้งนี้นะก็ขอให้เป็นพรปีใหม่ให้กับพวกเราทุกคนได้มีแต่เรื่องราวดีๆนะมีโชคมีลาภสมดังความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอนุโมทนาบุญด้วยสาธุสวัสดีครับ